ตื่นตอนเช้าให้อธิษฐานกันก่อน ให้พระเจ้าประทาน
แม่สาย kids อธิษฐาน
สุภาษิตบทที่ 8 ข้อที่ 10 ถึง 11 จงรักคำสั่งสอนของเราแทนเงิน และความรู้แทนทองคำอย่างดี เพราะปัญญาดีกว่าทับทิมและสิ่งที่เจ้าปรารถนาทั้งหมดจะเปรียบเทียบกับปัญญาไม่ได้ ข้าแต่พระบิดาเจ้าผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก ขอบพระคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงประทานสิ่งจำเป็นมากมายในชีวิตของลูกทั้งหลาย ขอพระเจ้าทรงโปรดให้เราทั้งหลายนั้นรักพระองค์ และเชื่อฟังคำสั่งสอนของพระองค์ และมีชีวิตที่ยำเกรงพระองค์ ขอให้ลูกทั้งหลายนั้นมีหัวใจที่อยากจะมีชีวิตที่พระเจ้าพอพระทัย ขอให้พระองค์ทรงสอนลูกทั้งหลาย และให้ลูกทั้งหลายนั้นเชื่อฟังพระองค์ เมื่อลูกทั้งหลายเติบโตเป็นผู้ใหญ่ ก็ขอให้ลูกนั้นรักพระองค์มากกว่าเงินทองบนโลกใบนี้ ไม่ยอมทำสิ่งผิดเพื่อแลกกับเงินทอง หรือสิ่งของบนโลกใบนี้ ขอพระเจ้าทรงสอนลูกทั้งหลายตั้งแต่วันนี้ เผื่อว่าเมื่อลูกๆเติบโตขึ้น ก็จะยังคงรักพระเจ้า และมีชีวิตอยู่ในทางของพระองค์ ลูกทั้งหลายขออธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน